ตอนนี้เราก็มาถึง Cervidae แล้วนะครับ เป็นฟาร์มกวางนะครับผม นะทุกคนก็จอดรถเรียบร้อยนะครับ รับ welcome drink เป็นน้ำตะไคร้นะฮะ คราวที่เรามา survey แล้วหลังคายังไม่เสร็จนะตอนนี้ก็ใกล้ละเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ บรรยากาศครับที่เตรียมต้อนรับอย่างน่ารักเลยนะฮะอบอุ่น นี่ครับ Cervidae ก็จะเป็นสปีชีส์หนึ่งของกวางนะครับผม Royal Enfield Amazing Thailand นะครับ Let's go เยี่ยว นะก็ อบอุ่นฮะ สดชื่น นะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อบอุ่นฮะอบอุ่นนะครับ โอเคมากๆเลยนะครับ ก็เป็นฟาร์มกวางที่ฮาลาลด้วยนะครับ ได้ตารับรองฮาลาลนะครับ เพราะว่าพี่เขาค่อนข้างตั้งใจทำนะครับนี่ ได้ฮาลาลนะครับ ครับ Certified ฮาลาลนะครับ จาก กรรมการอิสลามกลางแห่งประเทศไทยนะครับ โอเค เนาะ Cervidae Farm นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาให้อาหารกวางแล้วก็มาชิมกวางกันนะครับผม แซ่บแน่นอน นะครับฟาร์มกวางก็อยู่ด้านหลังนะครับ เราก็จะนั่งรถ ทัวร์นี้เข้าไปนะรถทัวร์ก็คือเป็นทัวร์ฟาร์มแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวพามาดู ก็พี่เขาก็เตรียมรถไปให้แล้วนะครับ เป็นรถซาฟารีนะครับ สองคันด้านนู้นนะฮะ เตรียมรับแขกนะฮะ ผมนี่ ปั๊บนะครับ รถซาฟารีเข้าไปให้อาหารกวางกันก่อนนะฮะ พออาหารกวางเสร็จปั๊บแล้วก็จะเข้ามาชิมกวางกันนะฮะ โอเคกวางก็อยู่ข้างในนะครับ ในฟาร์มกวางอยู่ด้านใน นะครับ โอเค เมนูแต่ละอย่างทำมานี่สวยงามนะครับ ที่เป็น กวางนะฮะหน้าตาเป็นปลาท่านเอง <laughs> ปลาอร่อย อันนี้ก็ อันนี้เป็นกวางทอดกระเทียมใช่ไหมครับ
กวางทอดกระเทียม ทุกอย่างคือกวาง
มาเป็นหาง
ต้มส้มไอ้แกงส้มกวาง
จริงป่ะ
กวางกระพง
ที่จะรู้สึกนี่คือ อันนี้ ต้มแซ่บ อันเนี้ย กินแล้วเหมือนเนื้อวัวเลย ฟีลลิ่งนะมันจะหนึบๆไม่ค่อยมันเป็นเนื้อแบบที่เป็นเนื้อจริงๆอ่ะ ไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่ อันนี้มีมัสมั่นด้วย มัสมั่นกวาง ก็ผัก
กวางเหมือนกัน
ใช่ใช่ ชิมดู อร่อยนะเหมือนเนื้อวัว ไม่มีกลิ่น เดี๋ยวชิมมัสมั่นหน่อย มัสมั่นนี้เนื้อจะเป็นก้อนหน่อย คิดว่าจะเหมือนเนื้อวัวจริงไหม
อันนี้กวาง
นี่คือ หั่นแล้ว
เก่งเหมือนกันนะ
ใช่ป่ะมันเหมือนไม่ใช่กวางนะกินแล้วอ่ะ ทอดกระเทียมอ่ะ ใช่ไหม เออมันกินแล้วมันแบบ เฮ้ยไม่ใช่เว้ย มันเนื้อมันแปลกๆแล้วไม่กินอย่างอื่นปนๆไปหมดเลย อ๋อมันคือปู
ทอดกระเทียม
ปูนิ่มนี่เองโดนหลอกแล้ว
ตามธีมร้านเนี่ยทุกอย่าง
<laughs> นี่เหมือนเนื้อวัวไหมล่ะ โคตรเหมือน เขาบอกเขาได้มาด้วย เหมือนเนื้อวัวจริงๆ ไม่ได้กินอะไรเลย อร่อยนะ
ร้านนั่งไม่อยู่
อีกเมนูนึงจะเป็นสลัด กวาง ผมที่สลัดกวางก่อน สลัดกวางก็เลยครับผมครับ
อันนี้ใช่ สลัดกวางเรื่องจริงเหรอ ใช่
ใช่ไหม
พี่นัทไหนบอกว่ากวางมีแค่สองเมนูสลัดกวาง ไม่มี
เอานี่
หมู
กวาง
เนื้อ อ๋อเหรอ
ไม่เหลือละ
อันนี้หมูเปล่า
หมูปะเนี่ย
ไม่เชื่อแล้วเนี่ย
แต่ชิมนี้มันคืออะไร แล้วก็สงสัย
กวาง
ตลาดนี้
อันนี้กวางค่ะ
บิสมิลลาห์ สลัดกวาง กวางย่าง
อันนี้
เนื้อเลยหนึบๆอ่ะ คือแบบอาจจะใช้เนื้อคนละส่วนนะมาทำ อันนี้คือ
นี่เมนูไก่แล้วนะคะไก่ย่างจิ้มแจ่วค่ะ ไก่แล้ว
ไก่ย่างจิ้มแจ่ว
ถึงจำเลย
อันนี้คือขนมหัวล้านนะครับ ขนมโบราณ เราลองชิมดู ว่ามันคือ อะไร มันคือแป้งอะไรอ่ะ เขาบอกมาเมื่อกี้นี้ พี่มันคือแป้งอะไรพี่ แป้งอะไร
ถามเชฟแล้วครับ
แล้วข้างในมีไส้อะไรอ่ะ
ก็เป็นไส้น่าเป็นถั่วไหม
ไส้ถั่วอ๋อ สมองกวาง ถั่วบดข้างในนะครับมีกะทิมีงา มีมะพร้าว ชิมดูบิสมิลลาห์
ไม่ค่อยหวานก็เลยไม่ดีนะ
เหมือนบัวลอยไข่หวานเม็ดใหญ่ feeling เหมือนบัวลอยไข่หวาน แต่ว่าพอมันมีไส้มันก็ทำให้แบบว่า เม็ดใหญ่มีไส้ด้วยอ่ะ แป้งเดียวกับบัวลอยไข่หวานแหละ อร่อยดี มีไส้ มีงา มะพร้าว ถั่ว ไส้กวาง อร่อย อยู่ที่ Cervidae จังหวัดตรังครับ